นี่อันนี้สีฟ้า
นี่สีฟ้าเป็น blue lemon
นี่
อืม สตรอเบอรี่สีแดง
สตรอเบอรี่ อากาศร้อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมากินไอติมสตาร์วอร์นี
นี่
นี่่
อันนี้
มีสองรสชาติเลย
ใช
นี่อันนี้รสใหม่ล่าสุดเลยนะ
่
ใช่ใหม่ล่าสุด่
ใช
มาใหม่ๆเลยเนี่ย
เลย ได้
นี่มีสองรสชาติ
นี่ สองรสชาติมี blue lemon กับสตรอเบอรี่
นี
สอง่อัน
อ่าลองแกะดิลูก
เดี๋ยวลองแกะดู
นี่มาใหม่ๆสดๆร้อน
ก่อนแกะเราต้องมาเปิดดาบก่อน
ๆอ่าต้องกดตรงนี้นะ
ใช่
ใช่กดตรงนี้
ปี
ต้องกด กดตรงนี้
แล้วแบบ ชุบนี่
อืมถ้าไม่กดมันก็จะเปิดยากหน่อย
ใช่
ใช่
แล้วก็นี
นี่อันนี้สี่ฟ้า
นี่สีฟ้าเป็น blue lemon
นี่
สตรอเบอรี่
โอ้โห
มีสองสี
นี่ blue lemon สตรอเบอรี่
อ่าดาบมันจะพังๆหน่อยอ่ะ
ใช่
ดาบมันเบี้ยวๆไปเนี่ย
ใช่
<laughs> มันจะพังๆหน่อยช่วงนี้
ใส่
นี่เดี๋ยวเราลองดู
อากาศร้อน
ลองดูกันว่ามันจะมีไส้มีอะไรด้วยไหม
มีป่ะไม่รู้
มีเปล่าก็ไม่รู้
อ้าว
ยาว
นี
อ้าว่
ๆโอ้โห
ทำไมมีแค่นี้ หักด้วย
นี่ข้างในไม่มีแล้ว
เป็นไอติมคล้ายๆแบบ
แบบ
คล้ายสลัปปี้เห็นป่ะคล้าย
ใช่คล้ายๆสลัดปี้
ดาบหักด้วย
ๆติมมันหวานอืม
ไอติมคาลิปโต
คาลิปโต
ใช่
ตัดดิ
อืม
ข้างในมี
อืม
ข้างในไม่มีข้างใน
อะไรเปล่า
ไม่มีอะไร
ก็ไม่มีอะไร
ไม่มี
เป็นเหมือนไอติมหวานเย็น
ไอติมมันเย็น
ใช่
ใช่
นี่
แต่รสชาติ
แต่
คนละรสชาติ
ต้องดูรสชาติว่า โอเค อร่อยไหม ข้างในไม่มีอะไร เป็นไอติมหวานเย็นธรรมดา
อืม
ตอนนี้ดาบโดนกินเป็นที่เรียบร้อย
ตักชิมเลยลูกเดี๋ยวละลายแล้วลูก
เดี๋ยวเราตักชิม เริ่มละลายแล้วนี่
เริ่มละลายแล้ว
อันนี้ blue lemon สีฟ้า
อืม
อันนี้สตรอเบอรี่
และ สตรอเบอรี่สีแดง
อืมสตรอเบอรี่อืม อากาศร้อน
อืม อร่อย
หวาน
สดชื่น ออก เปรี้ยวๆ เหมือนมะนาว
ค่ะ
อืม
อันนี้มันออกแบบ ไอติมผีเสื้อ
ติมผีเสื้อ
เหมือนอะ
อันนี้ อันนี้เป็นสตรอเบอรี่นะ
อืม
เหมือนเลยอะ
นี่
โอ้
ตัก
อันนี้
ตักกินรวมรสกัน
ไอสตรอเบอรี่อ่ะ เหมือนสมูทตี้ สมูทตี้สตรอเบอรี่อ่ะ
อืม
อร่อยสดชื่น ให้แม่ลอง
อันนี้ซื้อ อันนี้อันละเท่าไหร่นะ
อันละยี่สิบบาท
อันนี้มัน
อันละยี่สิบบาท
ใช่เพิ่งมา
สองอันนี้ก็สี่สิบบาท
ใช่ เพิ่งมาใหม่เลย
เพิ่งมาใหม่ๆ
อันนี้มัน
อันนี้
เลย
เปรี้ยว
สองรสนะ
สองรส
อุ๊ยสองรสเหรอ ลองกิน มั่ง
Star Wars มาใหม่ครับ
อืม
จะกินสองรสด้วยกันด้วย
กินอากาศร้อนๆนี้สดชื่น
blue lemon ผสมสตรอเบอรี่เหมือนเป็นสมูทตี้ผลไม้รวม
อืม อืมผลไม้รวม
ใช่
อืม ถ้าเราผสม
มันจะมีแค่สองสีนะ
ใช่ มีสองสี เป็นรสออกใหม่ มีแค่สองสี
อืม
อืม
อร่อย
ไม่ชอบ
มันจะเป็นสีม่วงแล้วอ่ะ
ไม่ชอบสีฟ้า
อืมสีฟ้า
สีฟ้ามันจะออกเปรี้ยวๆทำให้ให้รู้สึกสดชื่น
หนูชอบสีชมพูเหมือนไอติมผีเสื้อ
สดชื่น
อืม
อร่อย
จะละลายไวหน่อยอากาศร้อน
ละลายไวหน่อยมันเป็นไอติมแบบเนี้ยอากาศร้อนมันจะละลายไว
ใช่
ไอติมไอติมไอติม
เวลาแกะให้ ต้องรีบกินอ่ะ
ใช่
ใช่
อืม
อืม ตอนนี้มันจะเป็นสีม่วงอยู่แล้วมันผสมสีกันแล้ว
กินสองสีรวมกัน
แต่สม แต่สตรอเบอรี่มันเนื้อเนื้อมันจะละมุนเหมือนสมูทตี้มีเนื้อสตรอเบอรี่ผสมด้วย
อืม หอมนะ
หอม
อร่อย เย็นปาก
สดชื่นไหมลูก
ก็คือ
สดชื่น
สดชื่นมากเลย
เย็นเพดาน
เย็นฟัน อืม อืม อืม
อร่อย
อืมลื่น อืม
เอ๊ะ
อืม
ลื่น
อืม
อืม
คำใหญ่เลย
อร่อยไหมลูก
อร่อยมากเลย
อร่อย จ้า
สดชื่น
ใช่
ใช่สดชื่นมาก
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้หนูด้วยนะคะ
บ๊ายบาย